ไ่ไไมโคตรวิโคตรเซงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดีเจเปิดเพลงตื่นแต่แต๊ดไฟเพื่อพาผู้ว่าแว๊บเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเดนะิน้าถึงเป็นแกงแกงมีตัวเปิดตัวแท,ท้งแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเติร์ดเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แห้งัวระน้ำย็นฝาแดงเจ็ดแค่เต็มเครื่องโคตรสิ่รู้จักไหม สมเด็จแทนน้องเข้าใจอ่ะการตดอย่าเกะกะหลบซัมมูไลไงไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงจริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงจริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงจริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่ง